พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิชัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักสงฆ์ แห่งหนึ่งนะครับ ที่ พิษณุโลกครับอำเภอเนินมะปราง บรรยากาศวังเวง มาก จริงๆเวลาไลฟ์อยู่ระวังครับกลัวงูมันจะเลื้อยผ่าน กลัวงูเหลือมมันจะ ลงมาจากต้นไม้นะครับ เข้ามาในช่อง YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย ครับวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องคุณทักษิณชินวัตรครับ คุณทักษิณก็ประกาศว่าจะกลับประเทศไทยวันที่สิบสิงหาคมที่จะถึงนี้ ไม่ได้ประกาศเองนะครับคุณอุ๊งอิ๊งว่าที่ แคนดิเดตไม่ใช่ว่าที่แคนดิเดตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ อาจจะได้เป็นก็ได้ นะ การที่คุณทักษิณบอกว่าจะกลับเมืองไทยเมืองไทยบอกมาหลายหนนะมาก เป็นสิบสิบครั้งว่างั้นเถอะก็ทำให้คนเขาไม่ค่อยเชื่อละเขาหมดความเชื่อถือละ สำหรับคุณทักษิณแต่ปรากฏว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คุณอุ๊งอิ๊งออกมาประกาศ ว่าพ่อจะกลับมา ก็ควรจะเชื่อนะ สำหรับผมเชื่อเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่กลับมาจริงๆจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ถ้าไม่ใช่ว่าเจ็บป่วยกระทันหัน ขาดใจตายก่อน หรือโดนรถชนบาดเจ็บต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ย อันนี้ก็ก็พอได้ แต่ถ้าอยู่ๆแล้วก็เหตุอื่น ก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือของลูกสาวคือคุณอุ๊งอิ๊งหมดไป และการที่เป็นนายกรัฐมนตรีถ้าพูดพล่อยๆแบบนี้มันก็คงจะไม่โอเคเพราะยังมี แผลอยู่นะครับคุณอุ๊งอิ๊งที่บอกว่าจะไม่ร่วมกับลุงตู่ไม่ร่วมกับลุงป้อมแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ร่วมนะแค่เข้าไปคุยเท่านั้นเอง หลายคนบอกว่าแล้วทักษิณกลับมาแล้วจะทำไงจะว่าไงกัน เหตุลำดับเหตุการณ์นะครับที่คุณทักษิณจะกลับมาจะมาที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ไม่ไปที่สุวรรณภูมิผมคาดว่า ถ้าไม่มาเครื่องบินส่วนตัวนะครับก็คงจะเป็นเครื่องบินเหมาลำมา ท่านคงไม่ไปนั่งไปคนอื่นนะครับ และท่านก็คงจะไม่ลงช่องทางปกติ ท่านก็อาจจะไปลงอีกช่องทางหนึ่งซึ่งซึ่งในสนามบินดอนเมืองเขาก็มี แล้วก็ตำรวจ ตำรวจก็ต้องไปรับที่นั่น หน้าที่ คนแรกที่ต้องเจอคุณทักษิณก็คือตำรวจครับ พูดถึงเจ้าหน้าที่รัฐนะ ตำรวจไปรับ รับได้ไงต่อไปครับ รับเสร็จก็ไปส่งศาลครับ ท่านน่าจะมาตอนเช้านะ จะได้ไปส่งศาลทันเนี่ย ไปส่งศาลก็อยู่ที่ศาลไหนอีกคดีของท่าน มีสามคดีไม่รู้ศาลไหนตัดสิน ก็ต้องไป ศาลไหนสักศาลหนึ่งเสียงเสียงเสียงทำสายครับดูแล้ววังเวงเหมือนกันถ้าเป็นดึกๆผมแม่งน่าจะวิ่ง <laughs> อ่ะศาลไหนก็สักศาลหนึ่งครับพอไปถึงศาลปุ๊บศาลเขาก็จะจะสั่งขัง อ่ะ หลังจากนั้น ก็ กรมราชทัณฑ์ ก็รับไป ก็อยู่ที่ราชทัณฑ์ไหนสักแห่งหนึ่งก็น่าจะเป็นที่กรุงเทพนะ รับไปเสร็จปุ๊บยังไงต่อก็ต้องไปโดนกักบริเวณสิบวัน โควิด สิบวันเหมือนกับไปโดนขังเดี่ยวสิบวัน พอหลังจากนั้น ก็หมอก็จะมาตรวจ เนื่องจากท่านเป็นผู้ที่สูงอายุ ตรวจว่ามีโรคอะไรบ้าง ปรากฏว่า คุณทักษิณมีโรคเรื้อรัง นะ นี่ผมทำตัวเป็นหมอเองนะมีโรคเรื้อรังเสร็จปุ๊บก็ต้องส่งไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลของราชทัณฑ์ครับ ก็จัดเตรียมห้องไว้ให้ จะห้องแอร์ไม่แอร์ก็ไม่รู้ ก็เตรียม ท่านนายกทักษิณก็ไปรักษาตัวอยู่ในห้องโรงพยาบาล อาจจะรักษาไปเรื่อยก็ได้ เป็นเดือนเป็นปีก็ได้ นะนี่คือขั้นตอนนี้ ถ้าเกิดไม่ได้ไปโรงพยาบาลก็ต้องไปอยู่ที่เรือนจำ ในเรือนจำก็จะมีห้องพิเศษนะ แต่ห้องพิเศษนี้ เป็นห้องขังเดี่ยวนะแต่ก็ไม่รู้ว่ามีแอร์อะไรเปล่าเพราะ ไม่เคยเข้าไป ถึงคนที่เข้าไปก็ไม่สามารถจะรู้ว่าจะมีไม่มีต้องเข้าไป ติดอยู่ในห้องขังเดี่ยวจริงๆ แต่คนที่เข้าไปจริงเขาก็ไม่ได้ออกมาบอกว่ามีห้องขังเดี่ยว นะนะ ก็ไปตามเนี่ยครับก็มีอยู่เท่านี้ครับสิบสิงหาคม ปรากฏว่าดอนเมืองแตกแน่ๆ เพราะว่า ประชาชน ผมจะเรียกว่ากลุ่มคนเสื้อแดงก็ไม่ใช่กลุ่มคนที่รักทักษิณดีกว่า ทั้งหมด ก็จะนั่งรถไฟนั่งรถทัวร์นั่งเครื่องบินจุดหมายทั่วประเทศทางอีสานมากหน่อยทางเหนือมากหน่อยทางใต้ น้อยหน่อย ก็ตรงไปที่สนามบินดอนเมือง ถ้าเราขึ้นไปอยู่ข้างบนฟ้า อยู่ที่สนามบินดอนเมือง บนฟ้า เราก็จะเห็นว่าถนนทุกสาย รถวิ่งมาที่ดอนเมือง เพื่อจะมาต้อนรับคุณทักษิณชินวัตรครับ หลายคนสงสัยว่า ท่านโดนคดีอะไรบ้าง ตอนนี้มีอยู่สามคดีครับ คดีแรกก็คือคดีธุรกิจออกสลากพิเศษเลขท้ายสามตัวคดีหวยว่างั้นนะ หวย หวยบนดิน ศาลฎีกาพิพากษาจำคุก คุณทักษิณสองปี ไม่รอลงอาญา คดีที่สองก็คือคดีซึ่ง ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย Exim Bank อนุมัติสินเชื่อ สี่พัน ล้าน จำคุกสามปีไม่รอลงอาญา เป็นเจ็ดเป็นหกปีเป็นห้าปีแล้วนะ คดีให้บุคคลอื่นถือหุ้นบริษัทชินคอร์ปคอร์ปอเรชั่น ศาลฎีกาพิพากษาจำคุกห้าปีไม่รอลงอาญาห้า สาม สองรวมแล้ว สิบปีสามคดี ส่วนซื้อที่ดินย่านรัชดา อ่านคำพิพากษาลับหลังจำคุก สองปี ยกฟ้องคุณหญิงพจมานแต่ปรากฏว่า คดีอดหมดอายุแล้วตอนนี้ก็สิบปีครับที่ต้องโดน แต่ผมก็อยากจะบอกว่าการตัดสินคดีทั้งหมดนี้ มันเป็นการตัดสินคดีโดยที่รัฐบาล ไม่ได้อยู่ในภาวะปกตินะมันอยู่ใต้เงาของเผด็จการ ถ้าเราจะให้ ความยุติธรรม กับคุณทักษิณนะก็น่าจะรื้อคดีมาใหม่ เพราะตอนนี้ประเทศไทยเราอยู่ภายใต้ประชาธิปไตยแม้จะอยู่ในรัฐบาลนั่งร้านเผด็จการก็ตาม แต่ก็ไม่ใช่เผด็จการ นะครับ มีเสียงกึกกักกึกกักระแวงกันว่าอยู่ตรงนี้นะครับ มันน่ากลัวจริงๆนะ ด้านหลังเป็นเขาหินสูงมากเลย นะ ก็ต้องดูกันไปว่าอะไรจะเกิดขึ้น หลายคนก็บอกว่าทักษิณไม่น่ามา หลายคนก็บอกว่าน่ามาหลายคนก็บอกว่าล้างคุกรออยู่คือเขาจะมาไม่มานะครับผมจะบอกให้ว่าพวกเราอะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเสือกอะไรกับเขาอะ เราไม่ได้เป็นโคตรเหง้าสักกลาดไม่ได้เป็นส้นตีนส้นมือหาเหวอะไรกับเขาเลย ไม่ต้องไปบอกครับตัวเองเนี่ยตัวเราเองเนี่ยให้รอดก่อนเถอะชีวิตของเราเนี่ย ไปวิพากษ์วิจารณ์ไม่น่ามาหรอกมาแล้วก็แต่อย่างงุ้นไม่น่ามาไอ้หน่ามาไว้มาโอ้โหแล้วพวกมึงอะบริสุทธิ์กันหรือเปล่า ไอ้คนที่ด่าคุณทักษิณคนยิ่งลักษณ์ตอนนี้แม่งติดอยู่ในคุกแม่งไม่รู้กี่ปี ไอ้ห่า ฮะ ไอ้ไอ้พวกเวรตะไลพวกเนี้ย คือคนเราครับ เวลาเป็นคนเลวอะนะ ก็มักจะด่าคนอื่นเนี่ย ชี้หน้าด่าคนอื่นว่ามันเป็นคนเลวเพื่อให้ตัวเองดูดีไง จริงๆแค่นั้นเอง มันมีเรื่องกันนั่นเองตอนนี้นะอ่ะ ก็คอยดูแล้วกันวันที่สิบสิงหาคมจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็มาติดตามกันแล้วจะมีผลกับการตั้งรัฐบาลไหมมันมีผลแน่อยู่แล้ว แต่นี้เราไม่รู้หรอกครับเราไม่ได้อยู่คนใน เหมือนกับเราว่าเวลาผัวเมียเขาเอากันเนี่ยครับ เราแค่แบบว่าเอาหูแนบ กำแพงก็ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง หรือเราก็เห็นแค่เขาเดินเข้าโรงแรมเราก็ ก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง เราไม่ได้ไปอยู่ ในห้อง ไปแอบอยู่ในตู้แล้วก็แอบดูเวลาเขาเอากันอย่างเงี้ยเราจะรู้เลย ว่าเขาเอากันท่าไหน ผู้ชายสู้ไหมผู้หญิงเก่งไหมอะไรเราจะรู้ เราก็มาวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ส่วนมากเราอยู่ข้างนอก เราไม่รู้เลย เราก็วิพากษ์วิจารณ์ไปทำทฤษฎีวิพากษ์วิจารณ์ไปทำประสบการณ์วิพากษ์วิจารณ์ไปตามมโนของเราเอง นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม เช่นกัน มาซื้อของผมหน่อยครับกองทัพเดินด้วยท้องนะ ทีมงานผม ก็ต้องกินข้าวนะ รถก็ต้องเติมน้ำมัน ไม่ได้เติมน้ำแต่เติมน้ำแม่งแพงกว่าน้ำมันอีกอ่ะ กล้วยตากครับกล้วยตากอร่อยที่สุดในโลก เพราะประเทศอื่นแม่งไม่ได้ทำกันมีประเทศไทยเท่านั้น แล้วที่อร่อยจริงๆก็ต้องอำเภอบางกระทุ่มพิษณุโลกครับเพราะว่าแดดที่บางกระทุ่มนั้น มันมากระทบกับกล้วยตากมันแมทกันพอดีอุณหภูมิ อากาศเป๊ะเลยมันถึงอร่อยนะครับ ห้าซองสองร้อยบาทครับ พระพุทธชินราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคก็ยังมีให้บูชาอยู่ นะครับเพื่อนนะครับคุณอ้อยจากสวีเดนก็ สั่งจองมาแล้วครับ ห้าหมื่นเก้าพัน หกร้อยหกสิบหก บาท นะครับขอบคุณมากขอบคุณจริงๆ ท่านที่จะติดต่อกับผมนะครับสามช่องทาง Facebook ครับดร.กิจพลเด่นใสไลน์ครับ โทรศัพท์ครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์ โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับเข้ามาดูใน Facebook แล้วดูใน YouTube ด้วย ดูแล้วกดติดตามด้วยครับกดติดตามแล้วกดแชร์ ให้ผมด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งจริงๆวันนี้ขอบคุณครับขอท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทย ทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน